สวัสดีค่ะทุกคน ตอนเที่ยงเที่ยงกว่าๆแล้วค่ะ เบิ่งอันนี้ ใบไม้ร่วงหมดแล้ว มา มาเก็บเห็ดแต่ดำ มาลองดูหนาวๆนี้ เห็ดแต่ดำจะเป็นยังไงบ้างคะ เจอกันเลยค่ะเข้าไปหาเบิ่ง เออ เจอแล้วจ้า อืมโอ้หลายมือแล้วเนาะไม่ได้มาเก็บ สวัสดีเห็ดทอมเป็ดนะคะ นัดกับช่อง kwanjit กับพี่ย่านางแบบ อยู่ใส่เนาะบัดนี้เนาะ มารถคนละขั้น มาพ้อกันอยู่ในป่า พี่ย่า เอาคือเห็นแลบๆคือไว้แท้ อืม เจอดอกบักใหญ่ค่ะ มันดอกใหญ่ค่ะกะเนาะโดน บ่ได้มาหลายมือ มันก็จะเป็นลักษณะนี้ เอาไป ไปฝากไปก็ได้ติ จุดหอดเห็ดคักแน่ละติ กินข้าวเที่ยงเว้ กินข้าวเที่ยงกับฟ้าวฟ้าว <laughs> ฟ้าว ว้าว มื้อนี้แดดดีแล้วจ้ะแต่ว่าหังลมเย็นจักหน่อย โอ้ก่อดอกบางใหญ่ตัวนี้ เบิ่ง อืม โดนแดดกันยังงามอยู่เด้นี่จ้ะ เบิ่งมันอยู่ใต้ใบไม้เนาะ ใบไม้นี่ร่วงอีหลีเลย จ้ะ ร่วงจริงๆ ขาไง เบิ่งเอาตรงเคลียร์อยู่ใต้ใบไม้ อยู่ใต้ใบไม้ ดอกขาอวบ เอามาเจอกันแล้วกัน <laughs> โอเค เออดอกใหญ่เนาะ โอ้ถากแต่ว่าถากยางคักเลย เบิ่ง <laughs> ถาก เอาไปให้ไผบ่นี่ มาเจอดอกนี้โอ้ดำ เล็กน้อยก็หิมะตกแล้ว ต้องห่วงเลยนางแบบนี้เป็นนางแอบเป็นนางแอบ ดอกใหญ่คัก ตายมือบ่ได้มาแล้วจ้ะ อันนี้มาไทยซืนบ่เอาแม่นบ่
เอาเบิ้งเดี๋ยวอีหลีได้เต็ม
เบิ่งเดียวแม่นบ่
เอิ้นทุนนั้นมากกับบ่มา เออบ่มากก็บ่ต้องลงมาดอกที่เต็มตาหรอกเขาว่าสิล่ะ
เบิ่งเดียว อืม อืม แถวนี้เนาะ
อืม
หลายคัก
แล้วเดี๋ยวจะเต็มตาจะสิเต็มตา
<laughs>
ก็มุน
เอาบ่ได้ตัดเนาะ เอาโดนแล้วบ่ได้มาเก็บนำกันเนี่ย อาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ ไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าก็ มาค่ะ อือหือ ดอกไง ดอกไงมันจะเก็บ อืม ตายไปแล้ว เอาโอเค ที่จริงมันก็
อยู่ค่ะมันค่ะมันอ่อนเนาะ
มันใหญ่คักนี่คือได้อยู่แม่นบ่
ได้อยู่ค่ะมันบ่ค่ะมันบ่ค่ะมันบ่อันนั้นค่ะมันบ่แก่
<laughs> อันเว้าทั้งสองสองเลย
เขาหาเงินทั้งสองสองเนาะ
ไก่เอาเด้อข่อยนะ
นะ
เอาตัด อันนี้ก็คือช่องkwanjitนะคะ เจอกันแล้วค่ะ
เจอกันแล้วค่ะ
เจอกันอีกแล้วค่ะ
ก็เอาดอกน้องซุ่มใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้วใกล้สำเร็จรู้ร่วง
ขอให้โชค
<laughs>
ก็สิเรียกเอา
อืมเอาไปโหลด
อืมเอารถแต่เธอเสียวนะ อย่ามึงบ่
ปาด เห็ดอะไรคะนี่ดอกบักใหญ่นี่ เห็ดอีหยังขาวๆบ้าดอกบักใหญ่ เนาะใบไม้ร่วง
ยาเบิ่นได้หลายแล้วบ่ยา
ไปยาบ่ได้หลายดอกไปเที่ยเดียวมาสองเที่ยบ่
พอเห็นแล้วมาดูอยู่ได้หรอมาเก็บเห็ดเนี่ย
ใบไม้ร่วง อืม
มื้อนั้นยาถามเขาเลิก
ใบไม้ เหลือง
แต่ว่าอันพวกกันได้เงินแล้วเด้ออะสิได้มาแต่นำจังไดว่าซั่น
อืมบรรยากาศความหนาว เย็นนะคะ ใบไม้ร่วง เออ ดอกยังได้อยู่จ้ะ ถ้าบ่ได้ลงกะ คือว่ามันบ่มี <laughs> โอ้เก่าแก่ อุ้ยkwanjitทำมิวสิกสวยนะคะ อุ้ยสวยตรงนี้ค่ะ พี่คุอโนเนะนะคะนี่ นี่จ้ะ ใบใบเนเปิลนะ ได้บรรยากาศดีๆนะจ๊ะเนาะ
แล้วเก็บบางนี่ละมื้อนั้น
โอ้แดดส่อง ดอกงามไหมเนี่ยเนาะอืมได้อยู่
ได้อยู่ดอกน้อยอยู่เพราะว่ามื้อนี้คนมันเก็บหวาน
อืม เอาดอก
ดอกน้อยบางนี่คนมันเก็บหลายมันเลยมีดอกน้อยอืม
เออ อ่อนอยู่เป็นจังซี่ก็ยังอ่อนอยู่ตัวนี้
แต่ว่าทางเข้าไปคนบ่ยางเด้
อืม
อุ้ยมันไม่ดอกเดียว
ขอเบิ่งดอกนี่ เบิ่งจุ่มนี่จ้ะ
เบิ่งก็เบิ่งไป
เบิ่งมามาเบิ่ง <laughs> มาเบิ่งน้ำกัน
เบิ่งก็เบิ่งไป
โอ้ยังอ่อนๆอยู่จ้ะ
อืมทางนี้คนเก็บหลายเด้
แดดส่อง
บ่ได้ตื่นมาเบิ่งไปที่
ยังดอกน้อยๆฟัง
เดี๋ยวที่จะ
ผู้ใดมาผู้เดียว เอาอีหลีบ่ โอ้ย ผมมาผู้เดียวเด้อจ้าเก็บเห็ดนี่ <laughs> เฮ้ย เว้าแล้วก็เสียวสันหลังได้ล่ะ กอนี้ กรอนี่ค่ะ เอา เหลือแต่อันที่มันอัน เออ อืม มาเก็บเทียนี่ อีกหลายมือสิได้มากันเฒ่าพอดี เฒ่าพอดีเลยค่ะ โอ้ อืม มันขาด ขาดดีครับ ไม่เป็นไรค่ะ ได้ได้ได้ <laughs> จะจ้างอยู่ เดี๋ยวจะเลี้ยง
ต้องยาตัดสันเท่ากับลกเอา
มันไม่ มันไม่ได้ตัดหรอก มันไม่ได้ตัดแล้ว อันเก็บไปสักก่อน เดี๋ยวค่อยไปตัด ตัดที่บ้านแล้วก็เอาเศษมา ใส่ ปลาเนาะ ดอกยังงามอยู่ตัวนี้ อืม ดอกอ่อนๆอยู่อันนี้ นึกว่ามันดอกสีแข็ง มันฝนตกอย่างคักเมื่อคืนนี่ โอ้โห ฝนตกพายุมากเลยเมื่อคืน เปียกชุ่มดีมากเลยจ้ะ ดอกอ่อนๆอยู่เนาะ ยังอ่อนๆอยู่จ้ะ อืม อุ้ย ดอกนี้ อ่อนๆอยู่จ้ะ เคลียร์ใบไม้ออกนะคะ ดอกห่างแต่ว่ามัน โอ้มันอ่อนอยู่โอ้ดีดีดีค่ะ นี่อ่อนดีงาม เมื่อนั้นเฮ็ดลาบก็แซ่บแซ่บ แต่ว่าต้องล้างดีอย่างคักเลยเด้อ kwanjit ขอบคุณนะคะ ธรรมชาติ ธรรมชาติให้มาอย่างดีเลยค่ะ อืมดอกยังสวยอยู่ค่ะ ปาร์ตี้หลาย <laughs> ช่องkwanjitนี่ปาร์ตี้ดีดีเนาะติ เบิ่งใบไม้จ้ะเหลืองงามคักเนาะใบไม้เนาะ บางเพิ่นก็จะเฒ่าแล้ว แต่ว่าก็ยังได้อยู่จ้ะ อืมดอก ใหญ่ อัน แดดดีเลยจ้ะ มาเก็บกับอันช่องkwanjit เพิ่นก็สิฟ้าวไปเฮ็ดงานบัดทีนี้ เก็บฟ้าวๆแล้วจ้ะมื้อนี้ เก็บแล้ว นี่ละดอกไปเฮ็ดลาบแซ่บ ดอกนี้อยู่ก่ออยู่เงาอันนี้บ่เอาดอกจ้ะมันเฒ่าคักแล้ว เอามันใบเป็นเสื้อค่ะ โอ้ยอยู่ต้นงามเลย เหงาเลยจ้ะมันก่อมันจุ่มนี่ สองดอก สามสี่ดอก นี่ยังอ่อนๆอยู่เลยค่ะอืม ใบไม้บัง ใบไม้บัง คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ละจ้ะ นี่ก็ได้บรรยากาศ มีความสุขลมพัดสวยๆ เอาไว้พอกันนั่นอีกคลิปต่อไปนะจ้า สวัสดีค่ะ